มายะ มายะ ว่าพือมีอะไร ที่นี่ที่ไหนนี่
ไม่รู้ เด็กๆอยู่ห้องน้ำโรงแรมไม่ใช่เหรอ
ขอโทษค่ะที่นี่ที่ไหนนี่
อ๋อ หมู่บ้านคีรีวงศ์หมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย ถ้าพวกเธอไม่รู้จะไปไหนไปทำกิจกรรมด้วยกันไหม
น่าสนใจ
ดีเลยค่ะนั้นไปเพื่อนๆรออยู่
ในดวงใจเล็กๆสร้างฝันอันยิ่งใหญ่ รอยยิ้มที่สดใสส่งไปเป็นแรงพลัง การเรียนรู้เปรียบดังแสงตะวัน ส่องเส้นทางชีวิตให้งดงาม เม็ดพันธุ์เล็กน้อยรอคอยเติบใหญ่ พร้อมกิ่งก้านใสสู่ฟ้าไกลสุดตา ทุกความรู้ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ
ต้องมาตำค่ะ
จะพลิบานกลายเป็นปัญญา
ดอกเบี้ยสดทั้งหมด
สร้างการเรียนรู้
ชิ้นเดียวลายเดียวหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ปลูกฝังความดีให้ก้าวตาม เยาวชนคือดวงดาวที่พร่างพราวพรุ่งนี้จะสว่างสวยด้วยมือเรา เพาะพันธุ์ดี NT Youth Club เราจะจับมือกันไว้ เยาวชนรุ่นใหม่บ่มเพาะความดีในใจเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ดีของสังคม
ปล่อยป้าพอไหวถ้าปล่อยเธอออกจากขยะพอเลย
เพาะพันธุ์ดี NT Youth Club เราจะจับมือกันไว้ เยาวชนรุ่นใหม่
ถึงจะไม่สวยแต่ก็ช่วยเก็บขยะได้นะคะ
เป็นเมล็ดพันธุ์ดีของสังคม
ก้นบุหรี่ดูดได้ก็ต้องเก็บด้วยนะคะ ไอติมอร่อยดีแต่ถ้าทิ้งถูกที่จะน่ารักมาก
ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำนะครับ
ในดวงใจเล็กๆสร้างฝันอันยิ่งใหญ่รอยยิ้มที่สดใสส่งไปเป็น การเรียนรู้เปรียบดังแสงตะวัน ส่องเส้นทางชีวิตให้งดงาม
ร้อนแล้วค่ะ ไม่ร้อนแล้ว
เม็ดพันธุ์เล็กน้อยรอคอยเติบใหญ่พร้อมกิ่งก้านใสสู่ฟ้าไกล
เอ้าไปไหนเม็ดแล้วนี่
ขอขอบคุณบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติที่จัดโครงการดีๆเพาะพันธ์ดี
ทุกความรู้ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ จะพลิบานกลาย
NT YOUTH CLUB ให้พวกเราชุมชนบ้านเกาะกลาง
เป็น
และชุมชนอื่นๆได้ร่วมกิจกรรมดีๆ
สร้างการเรียนรู้ที่งดงามปลูกฝังความดีให้ก้าวตาม
ในครั้งนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมธรรมชาติที่นี่กันนะคะ
เยาวชนคือดวงดาว
คีรีวงศ์นครศรีธรรมราช
พรุ่งนี้จะสว่างสวยด้วยมือเรา เพาะพันธุ์ดี NT Youth Club เราจะจับมือกันไว้เยาวชนรุ่นใหม่
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ความฝันเหรอเนี่ย